Project-based Learning คืออะไร และทำไม ฟีโบ้ เราต้องเรียนกันแบบนี้ หลักสูตรของ ฟีโบ้ เนี่ยเราออกแบบมาโดยใช้แนวคิด Outcome-based Education นั่นคือการเน้นให้นักศึกษาเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในชั้นเรียนเป็นสำคัญนะครับ ผ่านโครงสร้างหลักสูตรแบบ Project Based Module โดยเรายึดหลักสำคัญในการเรียนการสอน 3 ข้อนั่นก็คือ สร้างแรงบันดาลใจบูรณาการการเรียนรู้ และเรียนรู้ผ่านการลงมือทำแล้วการเรียนแบบ Project-based Learning ล่ะมันคืออะไร ถ้าแปลตรงตัวเลยก็คือการเรียนรู้ผ่านการทำโครงงานนั่นเองครับ เช่นผมต้องการจะทำหุ่นยนต์จากชิ้นหนึ่งเนี่ยต้องใช้การบูรณาการความรู้ทั้งทางด้านเครื่องกล ระบบไฟฟ้าและการเขียนโปรแกรม แต่มันคงจะน่าเบื่อใช่ไหมครับ ถ้าผมจะต้องมานั่งจดเลคเชอร์ตามที่อาจารย์บรรยาย ซึ่งกว่าจะถึงเวลาสอบเนี่ยผมก็ลืมมันไปหมดแล้ว แต่ด้วยการเรียนแบบ Project-based Learning นะครับผมจะจับมือกับเพื่อนที่มีความสนใจแบบเดียวกัน เพื่อแก้ไขโจทย์ที่อาจารย์ให้มา ซึ่งผมจะได้เรียนรู้ตั้งแต่การวางแผนสร้างชิ้นงาน และหาความรู้เพิ่มเติมแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นกับชิ้นงานของผม จนผมสามารถเข้าใจกระบวนการทั้งหมดได้ผ่านการลงมือทำนั่นเองครับ และสุดท้ายนะครับผมจะนำโครงงานและแนวคิดเนี่ยไปนำเสนอให้กับอาจารย์และเพื่อนๆ เพื่อรับฟังความคิดเห็นและพัฒนาโครงงานนั้นให้ดีขึ้น นอกจากนั้นนะครับผมยังได้เรียนรู้และแชร์ประสบการณ์กับโปรเจกต์อื่นๆของเพื่อนๆในห้องเรียนอีกด้วย ฟังดูเหมือนไม่ใช่การเรียนเหมือนออกไปทำงานเลยนะครับ เพราะนี่เปรียบเสมือนการซ้อมที่เราจะเรียนรู้ไปพร้อมๆ กับการลงมือทำได้ฝึกลงพื้นที่จริง เพื่อให้พร้อมสำหรับการทำงานในอนาคตนั่นเองครับ และถ้าคุณอยากรู้จักการเรียนในแบบฟีโบ้มากกว่านี้ ก็กดติดตาม FIBOGET ไว้ได้เลยครับ